番ですね皆さんねはい留学中ครับระหว่างที่มาศึกษา อยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ時々届く家族何々ね手紙ははい本当に嬉しかったですครับก็คือมีจดหมายนะครับที่ส่งมาจากทางบ้านนะเป็นบางครั้งนะครับก็本当に嬉しかったですねก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่มีจดหมายครับจากทางบ้านนะจากทางบ้านนะส่งมาเป็นบางครั้งบางคราวนะให้โอ้皆さんはバラバラですね <laughs> じゃあ答えは答えは4番ですよจากใช่ไหมครับからのねからのからのよ家族からの手紙ねはいครับ ครับเป็นการใช้เราต้องกลับไปทบทวนใช่ไหมครับการใช้อะไรนะเขาเรียกว่าการใช้คำช่วยครับสองตัวซ้อนกันใช่ไหมครับเช่นคาระโนะใช่ไหมครับ เดวะนิวะนะครับมันเป็นการย้ำนะเป็นการเชื่อมนะเอโนะอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีเป็นเซตอยู่นะครับลองไปทบทวนเรื่องพวกนี้ครับมันทำให้ความหมายของประโยคชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมว่าเป็นจดหมายของทางบ้านนะครับที่ส่งมาจากทางบ้าน จึงมีทั้งตัวคาระมีทั้งโนะครับ ครับ เอโนะก็มีนะใช่ไหมครับถ้าเป็นสถานที่ก็คือเอโนะครับ เด เดวะมีหลายหลายตัวนะต้องไปทบทวนเรื่องเขาเรียกว่า คำช่วยที่มีซ้อนกันนะครับสองตัวนะครับ ให้จะ ก็เรียกว่าย่อมบางเดสねからのねからのじゃあ37ですね37ははいお知らせではいก็คือการแจ้งข่าวสารนี่ให้ これはですね東側の駐車場ははい現在工事中の何々ね南側の駐車場をご利用くださいはいประกาศนะครับประกาศไว้ครับ ที่จอดรถนะครับ ทางฝั่งตะวันออก ครับณเนื่องจากตอนนี้กำลัง ก่อสร้างอยู่ครับ ครับกรุณาไปใช้ที่จอดรถนะครับฝั่งด้านทิศใต้ <laughs> ให้いいですかแปลเรียบร้อยครับรู้คำตอบเลยครับ <laughs> はい37番は何ですか何でしょうか現在工事中のの何現在工事中のののののののこれはあまり難しくないねはい17番はねบอกเหตุผลใช่ไหมครับบอกสาเหตุใช่ไหม ครับเนื่องจากเนี่ย ให้何番でしょうか37番は大丈夫ですかうんはいあ見えないかはいじゃあ答えしますよ。37は <laughs> 工事の途中。うん、工事の途中じゃないですね。工事の途中じゃないね。เนื่องจากใช่ไหม工事のためでしょためครับ เนื่องจากนะためครับ ใช้บอกเหตุผลใช่ไหมครับ บอกสาเหตุใช่ไหมครับ เนื่องจากว่ากำลังก่อสร้างอยู่ณปัจจุบันนี้นะためねためให้เนื่องจากนะครับ ใช้บอกสาเหตุ <coughs> じゃあ38ですね。うん。38ね、駅のホームでนะครับ ที่ชานชาลานะครับ รถไฟใช่ไหมครับあの、お姉さんと妹ですね。妹とお姉さんね、ねえ、トイレへ行ってきていい？うん。3番คืออะไร 3番途中途中แปลว่า โน途中แปลว่าระหว่างใช่ไหมครับ 途中แปลว่าระหว่างใช่ไหม途中ครับ途中ระหว่างทางครับ ระหว่างทาง途中3番途中นี่ให้途中ครับ ครับ ระหว่างทางมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใช่ไหม ระหว่างทางครับ เช่นระหว่างที่จะไปบ้านเพื่อนใช่ไหมครับโทโมจิโนเอะนิอิคุโทจู <laughs> ระหว่างทางที่จะไปให้มีอะไรต่อก็ว่าไปนะโทจูโยระหว่างทาง แต่ประโยคนี้เขาบอกเนื่องจากใช่ไหมครับ มีการประกาศนะ เนื่องจากมีการก่อสร้างอยู่นะ ให้ไปใช้โรงจอดรถที่อื่นนะครับโทจูให้ はい。じゃあ38番ですね。はい。うん。でも、はい。5分、5分ね、5分。5分で電車が来ちゃうから、急いでね。はい。น้องสาวก็ไปพูดกับพี่สาวเนี่ย เนี่ยขอไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่สาวก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีก5นาทีนะ รถไฟก็จะมาแล้วนะครับ รีบๆหน่อยนะนะครับ คิดเจ้าอยู่คิดเจ้าเนี่ย รถไฟจะมาแล้วนะครับ เดนชากะคิดเจ้าอยู่ เนี่ยครับ หลายคนชอบสงสัยนะครับ คิดเจ้าอยู่ตกลงว่ามาหรือยังนะครับ ใช่ไหม คิดเจ้าอยู่คือจะมาแล้วครับ แต่ยังไม่มานะ เดนชากะคิดเจ้าอยู่ อิโซเดเนะรีบๆหน่อย ให้ ให้อ๋อโซเดสเน่ให้じゃあ答えは1番ねあとあとねอีกใช่ไหมครับ อีก5นาทีนะ รถไฟก็จะมาแล้วนะครับあとねให้あと5分อยู่あと5分ねอีก5นาทีあと5分ですใช่ไหมครับ เวลาทำข้อสอบก็ตามใช่ไหม ครูก็จะบอกว่าอ่ะ皆さんあと10分10分ですเหลือเวลา10นาทีเนี่ยあと5分ですอีก5นาทีเนี่ยให้ 大丈夫ですか？ 39ですね。ハンバーグ。ハンバーグを作るのは難しいと思っていたが、はい。あと、何々ね。思ったより、はい。難しくなかった。思ったより難しくなかったね。ああ、そっか。はい。はい、39ね。はい、これね。ครับ ทำอะไรครับ ทำแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับ ครับ คิดว่ายากครับ แต่ว่านะครับ พอลองทำดูก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด <laughs> ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะそうですね。3番ですね。作ってみるとนะครับ พอลองทำดูปั๊บก็思ったより難しくなかったนะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ ให้เนี่ยพอลองทำดูใช่ไหมครับ作ってみるとはいはいじゃあいいですね。はい、パスよ。早いよ。はい。そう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 。じゃあ40ですね。40は、中村と課長ですね。課長、昨日ね、ね、何々ね。はい。お土産のチョコレート、とても美味しかったです。ありがとうございました。ね、ありがとうございました。あ、それは良かった。ね。あ、それは良かった。はい。何番でしょうか。昨日ね、昨日ね。ครับ ครับท่านหัวหน้าแผนกครับ เมื่อวานนะครับ ช็อกโกแลตใช่ไหมครับ ที่ได้รับมาครับ ที่เป็นของฝากนะครับก็อร่อยมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคาโจก็บอกว่าอ๋องั้นก็ดีละใช่ไหมครับโอ้ที่มันอร่อยก็それはよかったก็ดีเลยดีเลยそうですね。これは難しくないね。40ね。いただいたใช่ไหมครับ ก็คือมาจากคำว่าโมรัตตะใช่ไหมครับโมรัตตะก็คือรับใช่ไหมครับอิทดาคุก็คือเป็นรูปสุภาพของโมลาอุใช่ไหมครับโมลาอุもらったいただいたお土産のチョコレート。はいはい。はい、正解です。皆さんは正解ですよ。はい、いや、じゃあ次は41番ですね。じゃあこれは初めて彼女に会った時、はい。なんて綺麗な人、何々と思ったนะครับนี่ก็จะเป็นคำที่แบบ โอ้มันเธอมันช่างสวยอะไรขนาดนั้นอะไรนะสวยอะไรปานนั้นใช่ไหมครับ初めて彼女に会ったตอนที่เจอเธอเป็นครั้งแรกอะโอ้มันคิดว่าคนอะไรมันช่างสวยขนาดนั้นประมาณเนี้ยはい、皆さんは、はい、何番だと思いますか？ 1、2、3、4ね。はい。なんて綺麗な人。はい。なんて綺麗な人。はい。411。そうですね。これ。411は一番ですね。なんだろうね。なんて綺麗な人、なんだろう。4番じゃない。4番じゃないよ。なんだろうよ。なんだろうครับ เป็นเรื่องความสงสัยใช่ไหมครับなんだろうเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมなんだろうじゃあ、なんて綺麗な人なんだろう。